วิธีทำ quest มือปืนเวล 90 ทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีพี่ๆชาว Ragnarok ทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปทำคลิปสั้นขยันซอยในเรื่องราวที่เพื่อนๆถามมาเยอะเหมือนกันเนาะเราไปตี quest 90 ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำก็คือว่ามันจะตีเจ้าตัวนักเวทอยู่ในดันกิฟเฟนทัวร์นาเมนต์นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะดันเนี้ยผมทำคลิปไปแล้วเนาะแต่คลิปนี้นะครับเราจะต้องจบ quest น่าจะเป็นตัวที่ 7 ก็คือเป็นนักเวทเนาะ จะจบยังไงทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาพรก่อนไปรับ quest ก่อนนะอย่าลืมนะรับ quest ก้อนนะลงมาข้างล่างนะครับปุ๊บ ออก warp ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ไปคุย ตามปกติเลยนะพอออก warp มาแล้วนะครับก็ให้เราเดินมาตรงด้านซ้ายมือเราเนาะก็คุยกับตัวนี้นะครับที่เป็น quest event เอ้ยอีเวนต์ขอไป คลิกคุยนะแล้วก็กด next นะครับแล้วก็
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ถ้าใครมันบอกว่าน้ำหนักไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนๆก็ต้องเอาของไปใส่ลงคาฟ้าก่อนแล้วกันเนาะเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงไปที่ quest 90 นะครับแล้วก็กดโอเคไปนะแล้วก็รับ quest กด close นะครับเขาบอกว่าจำ ไปกำจัดเจ้าตัวออเรนะก็คือนักเวทอยู่ที่กิฟเฟนนะครับ โอเคผมขอไปเอาของแล้วก็ไปลุยก่อนนะมาเสร็จแล้วนะครับเราก็ warp คาฟ้าตรงนี้เลยก็ได้เนาะที่มันมีคาฟ้าอยู่ด้านล่างนะคลิกคาฟ้ากด next ใช้บริการ warp เราก็เลือกไปที่กิฟเฟนพอ warp ไปกิฟเฟนนะครับเราก็เดินออกมาตรงนี้นะฮะเสริมไว้สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเป็นงบน้อยหรือว่ากึ่งๆฟรีนะครับให้เราเดินมาตรงนี้ก่อน เข้าไปที่ Eden Group ตรงนี้นะครับคลิก NPC ตรงนี้ แล้วก็กด Enter รัวๆเลยฮะก็จะเข้าไป Eden Group พอเข้ามาแล้วนะครับให้เราเดินตรงมาก่อนเนาะตรงเข้ามาตรงนี้นะครับจะเจอ NPC หัวสีม่วงๆตรงนี้ให้เราคลิกกด next เลือกข้อที่2ครับเข้าร่วมกับสมาคม Eden กด Enter รัวๆไปตรงนี้เขาให้ใส่ชื่ออะไรก็ได้ฮะที่ไม่ใช่ชื่อแฟน เดี๋ยวโดนตกกระบาลเอากด next ไปเรื่อยๆนะครับขึ้นอีกรอบนึงใส่อะไรไปก็ได้ครับ ใช่ที่ไม่ใช่ชื่อแฟน แล้วก็กด next ไปเนาะ สักครู่นะฮะปึ๊บปึ๊บ enter ไปรัวๆเลยทีนี้เอาไม่ต้องละพอขึ้นตรงนี้ก็กด cancel ไปนะครับเราจะได้เจ้าตัว Eden Group มานะเป็นตัวนี้มันจะติดตัวละครนะครับก็ ตัวนี้สามารถจะ double click สมมติเราลืมใบ wing กันเนาะตัวนี้เราสามารถ wing กลับมาที่นี่ได้นะครับ Eden Group 20 นาทีนะถึงจะทำได้ทีหนึ่งโอเคทีนี้ให้เราเนี่ยเดินตรงขึ้นมาบนนี้ฟึบ เข้ามาตรงนี้นะครับ NPC ตัวนี้ให้เราคลิกคุยกด next แล้วก็เลือกข้อที่3ครับรับพลังจากคริสตัล กด next ตัวนี้มันอยู่ที่เราเลเวลอะไรเนาะถ้าเราเลเวลสูงนะครับ90ขึ้นไปก็อันที่3ก็ลดหลั่นลงไปนะครับ70 80อะไรก็ว่าไปเนาะก็ลองกดดูได้ไหนก็อันนั้นนะครับ พอคลิกปุ๊บ กด next นะครับแล้วก็กดข้อ2ครับเริ่มเลยนะผมกดโอเคไปปุ๊บกด next เห็นไหมมันจะมีฟึบฟึบฟึบรอบตัวเรานะครับก็คืออะไรก็คือเขาจะให้ ATK มา อยู่ประมาณ15 ATK นะครับก็ถือว่าช่วยเราแล้วกันเนาะสายฟรีแต่งบน้อยนะครับได้ ATK 15 แบบฟรีๆเนาะไป ทีนี้ก็เราก็ออกไปครับพอออกมานะครับปุ๊บทีนี้ให้เรา เดินมาตรงกลางเมืองนะฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบอันดับแรกนะครับเราจะต้องปาร์ตี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมออกตี้ให้ดูก่อนครับฟึบ โอเคเอาใหม่นะให้เรากด Alternate ค้างไว้แล้วกด Z ขึ้นมานะมันจะขึ้นตัวนี้มานะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นก็ต้องพิมพ์ในช่องนี้นะ ถ้าพิมพ์ในช่องนี้กด Enter ไปพิมพ์ slash organize นะ organize nize แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่ออะไรก็ได้ครับ Enter ไปก็จะได้ปาร์ตี้มานะแต่ถ้าเกิดใคร ที่ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ เราใช้รูปแบบใหม่ก็คือปาร์ตี้ขึ้นมา Alternate Z กดจัดการปาร์ตี้ครับมันจะขึ้นแถบตรงนี้มาให้เราตั้งชื่อก็ตั้งชื่ออะไรไปก็ได้ครับ222นี่แล้วก็กดโอเคไปครับนี่เราจะได้เป็นปาร์ตี้และเป็นหัวปาร์ตี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องเป็นหัวปาร์ตี้นะ เสร็จแล้วนะครับให้เราคุยกับ NPC ตัวด้านขวานะครับตัวผู้ชายก่อนเนาะ Emit คลิกคุยนะครับกด next กด next next แล้วก็กด next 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 อีกรอบนึง แล้วก็บอกว่าใช่นะครับข้อที่2เนาะโอเคไปกดโค้ดนะครับเขาจะขึ้นตรงนี้มาให้เรารอนะตามลำดับการรอตามปาร์ตี้อื่นๆอยู่ลำดับอยู่เนี่ยก็ไม่เป็นถ้ามันขึ้นคำว่าทำลาย dungeon นะครับให้เรากดปิดนะอย่าไปกดทำลายนะกดปิด เดี๋ยวผมไปเอากระสุนก่อนผมลืมแป๊บนึงพอเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยคลิกตัวด้านซ้ายเนาะเคลื่อนย้ายไปยังมิติครับคลิกปุ๊บ เราเลือกข้อที่2ครับเข้าไปยังห้องการว่างการเวลาครับกดโอเคไปนะเขาจะวาร์ปเราไปที่กิฟเฟนอีกที่หนึ่งนะครับเป็นกิฟเฟนทัวร์นาเมนต์เนาะ ตรงนี้นะครับจริงๆตรงนี้ผมทำคลิปไปวิธีการ เล่นเบื้องต้นแล้วนี่เราเดินลงมาข้างล่างมันจะฟึบขึ้นมานะครับ แล้วก็มันก็จะค้างนิดนึงคือมันมีวิธีการที่เราจะเพิ่ม ATK นะเพื่อนๆแต่ ผมขอข้ามแล้วกันเพราะอันนี้เราน่าจะข้ามต่อไปเลยถ้าเกิดใครอยากจะหาข้อมูลตรงนั้นไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เรื่องของการลงทัวร์นาเมนต์เนาะทีนี้ให้เราเนี่ยผมก็ buff ไปเลยแล้วกันเนาะ buff ไปเลยนะครับ โอเคฟึบ แล้วก็เพราะเราไม่ต้องจบดันนะครับเราไปแค่ตัวที่6ตัวที่7เท่านั้นเองเนาะ ก็ buff อะไรไปให้เสร็จนะครับเสร็จแล้วเราก็ อย่าลืมใส่กระสุนเตรียมมาดีๆนะผมชอบลืมเหมือนกัน โอเคนะครับไป ทีนี้เราก็ เดินด้วยความรวดเร็วเลยดีกว่านะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บเดินมาตรงกลางนะ ถ้าเดินออกด้านซ้ายมันจะติดนะครับ มันจะเป็น quest นะ ให้เดินออกมาทำตามผมเลยนะ เสร็จแล้วเจอ NPC ตัวนี้นะครับ ให้เราคุยกับเจ้าตัว NPC Magic ตัวนี้ แล้วก็เลือกลงทะเบียนเข้าร่วมข้อที่2นะครับ กดโอเคไปครับ กดโค้ดไป มันจะมี monster ออกมานะครับ เตรียมตัวนะฮะ กด next ไปนะครับ แล้วก็บอกว่าข้อที่2ครับใช่ฮะ กดโค้ดไปนะครับ มันจะมี monster ออกมาเราก็กดตีมันนะครับ นี่ แล้วก็คุย NPC อีกรอบหนึ่งนะฮะ คุยไปตรงนี้ พิมพ์ชื่ออะไรไปก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่ชื่อแฟน แล้วกดโอเคไปนะ กด next ไป enter ไป enter ไป close นะครับ ตัวนี้เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขอตั้ง macro แป๊บนึง เสร็จ <laughs> แล้วนะครับ เราก็เตรียมพร้อมนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเดินลงมาตรงนี้เลยนะ แล้วก็เข้า warp ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ปั๊มของปั๊มอะไรก่อนนะฮะ ปั๊มให้ SP เต็มก่อนนะไปดูเลยฮะ แบบนี้จริงๆใช้ของฟรีก็จบได้ครับ เพราะเห็นเพื่อนๆเขาบอกอย่างนั้นนะใช้ของจากกิจกรรมก็จบได้นะครับ ปึ๊บกดเข้ามาแล้วกด next ไปเนาะ กดโค้ดไป อันดับแรกนะครับ ผม เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันเนาะผมเพื่อนๆควรจะมีตัวนี้มาผมลืมไปฮะ เดี๋ยวค่อยบอกย้อนกลับไปบอกแล้วกันนะ ต้องมีตัวการแช่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มา โอเค ก็เราก็รอครับ รอตัวนี้มันขึ้นมา มันจะเดินมานะครับ เราก็สู้มันเลยนะ ตัวแรกมันไม่เก่งหรอกฮะ สบายๆนะครับ มันยิงเวทไฟครับ ใครจะใส่เสื้อไฟหรือไม่ใส่ก็ผมว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ขอให้เราของปั๊ม ฟรีมานะครับ ผมก็ใช้ไว้ปั๊มฟรีแล้วก็บูปั๊มฟรีที่กิจกรรมมันแจกมานะครับ ทีนี้พอมันหายไปเนาะให้เรามาคุยกับ NPC ตัวผู้ดำเนินการแข่งขันด้านซ้ายนะครับ ผมแดงนะฮะ เสร็จแล้วก็กดโอเคไปนะครับปุ๊บ กด next ไป รอสักครู่นะฮะ นี่เขาบอกว่าผ่านขั้นแรกแล้ว นี่ตัวที่2มานะครับ ก็ตัว mage ตัวนี้ยังไม่ใช่นะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวที่เราจะจบนะครับ ต้องไปอีกตัวหนึ่งเนาะ จะเป็นวิสาตัวนี้ยังไม่ใช่ครับเราก็เตรียมสู้ไป พร้อมยัง สู้มาครับ ไปเลย โอ้มาไล่เวทสายฟ้านะครับปั๊บปั๊บ เราก็เอาของปั๊มมาก็ได้ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปั๊มเลยนะ ผมก็ยังไม่ได้ปั๊มนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีไปใจเย็นไป ถ้าใครเป็นสายยิงก็ยิงไกลๆครับ มันมองไม่เห็นเราด้วยซ้ำถูกปะขอแค่มันไม่เดินมานะครับ โอเค เราก็รอแป๊บหนึ่งนะ มันก็จะคุยกับ โอ้เขาเก่งมากเลยท่านอะไรเงี้ย <laughs> แต่เราก็คุยกับตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด enter รัวๆไปเลยนะครับปุ๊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 บมาแล้วตัวที่3นะครับ เป็นเจ้าหัวขโมยนั่นเองนะ นี่ โอเค แต่ตีทีละตัว SP จะหมดครับ เราจะต้องใช้ SP เอามาเผื่อด้วยนะครับ ถ้าใครเป็นสายไฟแดนนะครับ เนี่ย SP จะร่วงนะครับ นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่ผมเอามาเผื่อแล้วไง เพราะว่าผมได้จากกิจกรรมฟรีอยู่แล้วนะฮะ นี่ ผมก็มาปั๊มเลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บนะผมก็เอาของมาปั๊มเอาหมด เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นหมวกไอ้ไรบุตรดีกว่าอุ้ยตัวนี้มันมี ไอ้ curse แล้วเลยเหรอไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยๆไป หรือว่าเรายิงยังได้เลยนะ เดี๋ยวถ้าประหยัดจริงๆก็ยิงได้ฮะเดี๋ยวลองยิงดูนะ ผมลองยิงดู เดี๋ยวรอก่อนโอ้โหไอตัวนี้มันใส่เวทนี่หว่าเนี่ย ยิงไปก็ได้ฮะไม่ได้ซีเรียส โอเคไหมไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ซีเรียสหรือใครจะยิงสุดจอก็ได้นะครับ แต่มันมี skill ด้วยปะ มี skill ด้วย เนี่ยยิงไปก็ได้ครับอ่ะผมตีไปแล้วกันปั๊บปั๊บโดนอีกแล้ว <laughs> โอ้มันจะตายอยู่แล้วนะ โอเคไม่เป็นไรครับก็มันก็ตีไม่แรงอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับเรียบร้อยแล้ว จริงๆผมน่าจะเอาหมวกเดี๋ยวผมเอาหมวกไรเวิร์ดดีกว่านะ เดี๋ยวผมใส่หมวกไรเวิร์ดก่อนปุ๊บโอเค AP มันร่วงไงมันตีทีละตัวเนาะไม่เหมือนเราไปตีมอนมันตี4ตัว5ตัวนะครับ เสร็จแล้วเขาใช้ตัวนี้มานะครับเราก็คลิก แล้วก็กดโอเคนะครับปุ๊บกด next ครับผมกด close นะครับสำหรับใครต้องการฮิวนะก็คุยกับตัวนี้ได้นะครับคุยแล้วก็กดโอเคนะเขาก็จะฮิวให้เราเต็มนะครับนี่ แค่นั้นเองนะอ่ะผมไปต่อเลยนะคลิกตัวผมแดงเหมือนเดิมครับ enter รัวๆไปนะอันนี้ก็คือไปด่านต่อไปแล้วนะครับ คราวนี้จะเป็นเจอขา2แล้วนะเป็นตอนนี้เป็นมองแล้วมา เป็นมองแล้ว ลุยมันลุยมันลุยมัน อย่าลืมเอาของปั๊มมานะครับโดยเฉพาะ SP นะเพราะว่าเราตีทีละตัวน่าจะหมดนะครับ ไปยาวไปอันนี้ตัวที่เท่าไหร่นี่ตัวที่4ใช่ไหม4ป่ะนะโอ้ย SP ร่วงๆเลยฮะ SP ผมพอป่ะเนี่ย ต้องปั๊มก่อนปั๊มสู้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  เอ๊ะผมได้เอา SP แยกมาต่างหากหรือเปล่า โอ้มันมีสโลว์ด้วยฮะ ตัวนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะผมได้เอาของเพิ่มอะไรมาป่ะ ใบคาฟ้าผมไม่ได้เอามาเหรอแล้วกด buff ได้นะครับถ้าใครมีตัว buff ก็อย่าลืม buff ด้วยนะครับ เราก็ได้ช่วยให้เราเนาะประหยัดขึ้นไปอีกนะ คุยครับผมกดใบบูขึ้นมาต่อคุย ต่อเลยต่อนะ พอไหมเนี่ยผมอะน่าจะพออยู่มั้ง โอเคไปต่อนี่ตัวนี้ตัวที่6เหรอตัวนี้ครับเพื่อนๆตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้ครับก็ให้จริงๆเราควรจะใส่นะครับไม่งั้นจะโดนแช่แข็งเห็นไหมฮะ แต่จริงๆมันก็สู้ได้ฮะเดี๋ยวมันก็ตีเราถูกไหมเนี่ย ดูนะอันนี้ผม อุ้ยสตอมการ์ดเลยนะครับ โอ้ก็ปั๊มสู้เอาเราก็ลุยไปเลยฮะอันนี้ผมก็ไม่ได้มีแช่แข็งมานะ ช่างมันฮะลุยไปเลย ปั๊มสู้เอานะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ปั๊มเลยนะ เพราะว่าผมมีปืนผมมาใส่การ์ดแดงๆครับก็เลยดูดเลือดทันเนาะ แต่ถ้าไม่ทันก็ปั๊มเอาฮะของฟรีหมดไว้อยู่ดิดูไว้ผมเลยต้อง600ขวดนะครับ เนี่ยถ้าไม่ไหวจริงก็ปั๊มอันนี้ยังไม่ได้ปั๊มนะ คิดว่าไม่น่าจะได้ปั๊มนะครับ ลองดูแล้วกันเนาะถ้าไม่ไหวจริงค่อยปั๊มนะนี่ เอาอะลุยมัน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  <laughs> เรียบร้อยแล้วเห็นเปล่าไม่ได้ปั๊มเลย โอ้เดี๋ยวหยุดมาโคค้างมาโคค้าง มาคงค้างนะโอเค จบแล้วนะครับเจ้าตัว all day เรียบร้อยไปแล้วนะครับเนาะเราก็ออกไปเลยนะถ้าเราออกจากปกติเราจะได้ออกไปรับของอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าเกิดเรากด B wing อ่ะผมคิดว่าคงส่ง quest ได้โอเคไหมดังนั้นผมไม่ได้ซีเรียสในกิจกรรมนี้ มันมีของนะในนี้ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับแต่ผมจะออกไปแค่ทำ quest ก็แล้วกันเนาะโอเคงั้นผมลองกด B wing กลับนะครับ เพราะว่าผมตี monster ตายไปแล้วตาม quest แล้วก็กด ทำลาย dungeon เลยฮะตรงนี้มันขึ้นมานะแล้วเราก็ warp ไปพอนเทล่าครับโอเคพอ warp มาพอนเทล่าเสร็จแล้วนะเราก็เดินไปส่ง quest ตามปกติเลยนะครับเดี๋ยวเราดูว่าผ่านหรือเปล่า เพราะว่าผมว่าน่าจะผ่านเพราะเราตี monster นี่ แต่ว่า Giffen Tournament เพื่อนๆไปดูคลิปเตรียมได้นะเป็นการลงดันที่เราอาจจะต้อง เวลาเราอยากจะได้ของตอนจบดันในแต่ละวันนะครับเราจะต้องออกมาไม่ว่าตายหรือไม่ก็ต้องตีออกมานะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ของในนั้นด้วยนะครับพอคลิกเสร็จแล้วมันขึ้นแบบนี้ให้กด next ไปเนาะแล้วก็เลือกไปที่ quest 90นะครับกดโอเคนะแล้วก็เลือกคลิกที่ส่ง quest กดโอเคไปนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ใบแม็กเวทมาเนาะ นี่ ตัวนี้มาใบแม็กเวทก็เอาไป คุยนะครับกับ item mall เราก็จะสามารถเพิ่มน้ำหนักได้นะครับโอเคถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากเนี่ยฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ